ถ้าพูดถึงเฉพาะบราห์มันเทาผมเองว่าจะค่อนข้างจะลำเอียงไป ผมขออนุญาตพูดถึงบราห์มันแดงด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบบราห์มันแดงอย่าลืมฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมโกศินทร์จาก JungDee Channel อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe คิดเห็นอย่างไรก็กดคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ วันนี้ครับผมมีพ่อพันธุ์บราห์มันแดงอีกหนึ่งตัวนะครับ มาเล่าแล้วก็มารีวิวให้ฟังกันแบบสนุกสนุกขำๆนะครับ อย่าซีเรียสละกัน ก็ผมเห็นแล้วลักษณะมันสวยดีก็เลยอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูพ่อพันธุ์บราห์มันแดงตัวนี้เลยละกันครับสำหรับพ่อพันธุ์บราห์มันแดงที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็คือมีชื่อว่า Mr. WCC Maximus Rojo 82/4 ครับ พัฒนาโดยคุณ Stuart L. Watkin ครับ โดยฟาร์มนี้นะครับพัฒนาพ่อพันธุ์บราห์มันแดงตัวนี้ได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยครับ โดยพ่อพันธุ์บราห์มันแดงตัวนี้นะครับ จะมีพ่อของเขานะครับ ชื่อว่า JDH San Antonio Manso 881/5 ครับ ส่วนแม่นะครับก็คือ Miss นะครับซูวาเวอร์นอนนะครับ335 ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นบราห์มันแดงที่มีความสวยงาม และก็มีความโดดเด่นมากครับ ก็คือพูดง่ายๆครับ เป็นพ่อบราห์มันนะครับเทาแล้วก็อยู่ในร่างของแม่บราห์มันแดงครับ โดยลักษณะพ่อพันธุ์บราห์มันตัวนี้นะครับ จะเป็นบราห์มันที่มีเขานะครับ เกิดเมื่อวันที่ 4 นะครับ มีนาคม 2014 แล้วก็จดทะเบียนเมื่อวันที่ 20 2014 เช่นเดียวกันครับ โดยความโด่งดังของพ่อพันธุ์บราห์มันแดงตัวนี้นะครับ ได้มีการประมูลน้ำเชื้อเกิดขึ้นครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยราคาน้ำเชื้อนะครับ ปิดไปเกือบราวๆ 300,000 บาทเลยทีเดียวครับ เนื่องจากพ่อพันธุ์บราห์มันตัวนี้นะครับ มีลักษณะที่สวยงามโครงสร้างใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อมากครับ โดยคุณสจวตวัตกินนะครับ ได้ให้คำชมนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากครับ ในส่วนของการเจริญเติบโต แล้วก็ให้คะแนนนะครับไว้ต่างๆ มากมาย การประกวดบราห์มันแดงนะครับที่ฮูสตันเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ เจ้าพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับก็ได้รางวัลที่1นะครับ ได้รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนในการประกวดโคบราห์มันนะครับที่ฮูสตัน 2020 ที่ผ่านมาครับ ผมถึงมองว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์บราห์มันแดงที่ดีอีกตัวหนึ่งครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์บราห์มันแดงที่ไม่ได้ยึดติดกับค่ายจนเกินไป ผมก็อยากจะแนะนำพ่อพันธุ์บราห์มันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาน้ำเชื้อผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ยังไงเพื่อนๆลองหา แล้วก็ซื้อมาติดถังไว้เพื่อที่จะผสมได้ครับสำหรับใครที่สนใจพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ อาจจะต้องติดต่อที่พรชัยอินเตอร์เทรดครับ คิดว่าน่าจะยังพอจะมีน้ำเชื้ออยู่บ้างนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหมดแล้วหรือยัง ยังไงก็ลองติดต่อดูนะครับ ถ้าหากชอบพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ และอยากให้ผม ทำในส่วนของการรีวิวพ่อพันธุ์ตัวอื่นถัดไปก็อย่าลืมฝากกดติดตามและก็กด Subscribe นะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ ขอบคุณครับ